สี่เรื่องที่คนไทยถูกมิจฉาชีพหลอกมากที่สุด เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน สวัสดีครับผมทนายบิ๊กนะครับ วันนี้ผมเห็นข่าวทนายนะครับ โดนมิจฉาชีพดูดเงินออกไปล้านกว่าบาทหมดเกลี้ยงในบัญชีเลย ทนายจึงอยากจะมาให้ความรู้ว่า สี่ เคสที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งก็คือเงินกู้ออนไลน์นะครับ เงินกู้ออนไลน์เนี่ยจะหลอกในลักษณะทำนองว่าให้เราไปกู้ยืมเงิน โดยให้เราโอนเงินไปก่อนเป็นค่าเปิดบัญชีบ้าง พอเราโอนไปแล้ว กลายเป็นว่าเรากดเลขผิด เลขบัตรประชาชนผิด เลขมือถือผิด เลขบัญชีผิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เราโอนเงินไปแล้ว โอนเงินไปอีก ผลสุดท้ายแล้วก็ถอนออกไม่ได้นะครับรวมถึงถ้าเราไม่โอนเงินไปแล้ว เขาก็จะแจ้งความดำเนินคดีส่งหมายมาที่ทำงานที่บ้านสารพัดเรื่องนะครับ เพื่อข่มขู่ให้เราโอนเงินต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ อันดับที่สองนะครับทำงานออนไลน์นะครับ แพ็คสบู่บ้าง แพ็คของบ้างนะครับ ต้องโอนเงินไปเป็นค่าสินค้าก่อน เดี๋ยวเขาจะส่งสินค้ามานะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ พวกนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ เป็นแก๊งมิจฉาชีพให้เราโอนเงินเท่านั้นนะครับ ก็จะมาในลักษณะลักษณะเดียวกับเคสที่หนึ่งก็คือถ้าไม่ทำต่อก็จะแจ้งความดำเนินคดีทำให้เรากลัวนะครับ ก็ต้องโอนเงินไปอีก อันดับที่สามนะครับ คือการผ่อนโทรศัพท์มือถือ ส่วนมากถ้าผ่อนโทรศัพท์มือถือโดยยังไม่ได้ของนะครับผ่อนไปแล้วสุดท้ายนะครับบล็อกหนีหายไม่มีการส่งของนะครับ ตอนนี้ระบาดเป็นอย่างมากนะครับ เวลาเราซื้อมือถือเราควรที่จะใช้บัตรเครดิตผ่อน หรือไปผ่อนที่ห้างที่มีหน้าร้านเป็นปกตินะครับ ผ่อนออนไลน์ทนายไม่แนะนำนะครับ อันดับสุดท้ายเลยนะครับ เหมือนลุงทนายคนนี้เลยก็คือการจิ้มลิงก์กดลิงก์ ตอนนี้มีคนโทรมาปรึกษาหลายเจ้ามากเรื่องการจิ้มลิงก์กดลิงก์นะครับ แปลกมากนะครับ แค่กดจิ้มลิงก์เดียวนะครับ เงินดูดออกไปจากบัญชีในธนาคารในโทรศัพท์มือถือทุกบัญชีนะครับ เรามีบัญชีนะถูกดูดออกหมดนะครับ บัตรเครดิตที่ผูกไว้กับมือถือถูกรูดกาวออกหมดภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ ไอ้เรื่องกดลิงก์เนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากดลิงก์ลิงก์อะไรอย่างไร คือลักษณะลิงก์ประเภทนี้มันจะมาในรูปแบบเหมือนที่เราไปดำเนินการมา เช่น สมมุติว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไป จดทะเบียนที่กรมที่ดินมา มันจะเป็นลิงก์กรมที่ดินส่งมาเลยว่า คุณจะได้ตังคืนนะ ให้กรอกนู่นกรอกนี่ แล้วก็กดลิงก์ หรือ อาทิตย์ที่แล้วเราไปส่งไปรษณีย์พัสดุตกหล่นหาย คุณจะได้รับตังค์นะ มันก็จะมีลิงก์ประเภทนี้มาเลย คือมันจะรู้เลยว่าเราไปทำอะไรไว้ก่อนนะครับ สังเกตเลยว่าพวกลิงก์พวกนี้อย่าไปกดเด็ดขาดนะครับ ถ้าจริงหรือไม่จริงโทรถามบริษัทต้นสังกัดก่อน ถ้าเป็นกรมที่ดินโทรถามกรมที่ดิน ถ้าเป็น Shopee Lazada โทรถามก่อน มีจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ อย่ากดซีซัวครับ จะเป็นเหมือนทนายคนนี้เงินหายไปล้านกว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ